ราดน้ำจิ้มเพิ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กกับบะละคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากินปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้า
มาครับ ตัวกำลังน่ากินเลย
ปลาหมึก ราดน้ำจิ้ม แซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บ ปลาหมึกกับหอมดองทุกคน น้ำจิ้มเฮ็ดเอง ราดน้ำจิ้มเพิ่ม
รสชาติจัดจ้าน
หนวดหมึกกระดองเลยนะ กรอบ หอมจัง หมึกกระดองจังซี่ น้อยๆ เคยแต่เอามาตำนะ
อืม
บ่ได้เอามาจิ้ม มื้อนี้เอามาจิ้ม หอมๆ ค่ะ
อืม
ไปไหน
อืม
ไม่ได้มาทางนี้เนาะ
อืม
มันจะพุ่งเนาะ มักแฮงมะเขือเทศเด้อเท่านี้ แซ่บ ปลาหมึกไม่เหนียวเนาะ
อืม
อัน ยิ่งหอมๆ ก็หืนเนาะ หอมใหญ่ไม่ค่อยหืนนะ ไม่หืนเลยเนาะวันนั้นเนาะ
ไม่หืนวันนั้นน่ะ
ทุกคนยั่วๆ จ้ะ
น่ากินมาก
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ น้ำจิ้มตลาดมาหลาย กรุบกรอบทุกตัว
อืม
ว่าให้แม่พูดจบก่อนสิค่อยอื้อ อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาเนี่ย
อืม
แต่เธอเตรียมอื้อไว้แล้ว
สัญชาตญาณ
งั้นพูดอะไรเธออื้อหมดเลย
สัญชาตญาณ
อร่อย
ตัวสุดท้ายแฟนสวย
เอ้า จะไปมีแฟนอยู่ไสล่ะ ที่บอกว่าแฟนสวย
อืม
หืม จะมีแฟนนอกจากข่อย
หนวดสุดท้ายเมียสวย
เออ ลืมโตความลับหลั่วไหลเลย อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็พามากินเมนูง่ายๆ เนาะ ปลาหมึกกระดองลวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ สูตรยายตุ๊กคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ